สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะให้ความรู้เพื่อนๆ อันนี้ซ่อม รถ มอไซค์คลิก 125 นะครับ อาการก็ สตาร์ทติดยาก ก็เช็คโค้ดเช็คอะไรดูก็ไม่มีโค้ดขึ้นนะไม่มีปัญหานะ ก็เลย ก็ไล่ดูทั้งหมดแหละหัวเทียน หัวฉีด แรงดันปั๊มก็ปกติทุกอย่าง ก็แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว รถคันนี้ก็ทำเครื่องมาหลายครั้งแล้วครับ ลูกค้าแจ้งว่าทำมา 3-4 ครั้งแล้ว ไม่หายก็เลย เดี๋ยวช่างนนดูให้ ก็เจอปัญหานะครับ อันนี้ถอด เสื้อสูบออกมาดูแล้ว ปรากฏว่า ตัวนี้นะครับ วาล์วไอเสีย รั่ว ตัวนี้ ตั้งไอดีไอเสียเลยนะ แต่วาล์วไอเสียตัวนี้น่าจะต้องได้เปลี่ยนใหม่แล้ว น่าจะบดไม่ได้แล้ว ส่วน ID ก็ยังใช้ได้อยู่ น่าจะบดได้ บดวาล์วได้อยู่ นี่นะครับ ครับรถรุ่นนี้นะชอบมีปัญหา ที่เจอนะครับตอนนี้ครับรถรุ่นนี้ คลิก 125 ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เป็นความรู้ให้เพื่อนสำหรับคนที่ใช้รถนะครับ รุ่นนี้นะครับ ขอบคุณครับ